คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอนะคะ นักเสี่ยงโชคห้ามพลาดเลยค่ะ ใครชมคลิปนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดหลวงพ่อห้ามจน อยู่ที่บ้านห้วยโป่งนาเฉลียง เพชรบูรณ์เองค่ะ มีนักเสี่ยงโชคหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มาสมหวังที่นี่ โปรดใช้จักรยานในการรับชมนะคะ คลิปนี้ พอใกล้ ๆ วันที่ 1 หรือวันที่ 16 นะคะ ก็จะมีคนหลั่งไหลเข้ามาทยอยมาเรื่อย ๆ ค่ะ ที่วัดนี้นะคะ ตอนนี้ที่วัดกำลังสร้างศาลาค่ะ คงขาดปัจจัยอีกมากมาย เก๋ก็เลยขอพรว่า ถ้าได้ใหญ่ ๆ ก็จัดใหญ่ค่ะ ถ้าได้เล็กๆ ก็มาตามเล็กนะคะ และนี่ก็คือของแก้บนนะคะ ก็จะมีกล้วยกับไข่ ยิ่งวันหลังหวยออกนะคะ เต็มเลยตรงนี้นะคะ เขามาแก้บนกันค่ะ ก็มีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะคะคศ 2565 มีนักธุรกิจนะคะ100 ล้าน ขาดทุนนะคะ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรไม่นานก็หมดหนี้ค่ะ ตั้งแต่นั้นมานะคะ ก็มีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ได้โชคลาภจากที่นี่ไปหลายท่านเหมือนกัน เดี๋ยวเกดจะเล่าคร่าวๆประวัติหลวงพ่อห้ามจนนะคะ มาได้ยังไง หลวงพ่อห้ามจนนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ แกะสลักจากต้นไม้ใหญ่ ยืนต้นตายนะคะ โดยผู้แกะสลักเป็นช่างจากประเทศเมียนมานะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีช่างคนไทยพยายามที่จะแกะสลักสองท่าน ก็ทำให้ป่วยไข้สองท่านจึงไม่มีใครกล้าที่จะแกะสลักอีกจนกระทั่งช่างพม่ามาเป็นคนแกะให้ค่ะ พุทธลักษณะนะคะก็จะเป็นออกแนวทางพม่านะคะ นอกจากนั้นนะคะญาติโยมที่มาขอพรหลวงพ่อห้ามจนนะสมหวังมาแล้วหลายรายค่ะ จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมจำนวนมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้มีโชคกันทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณเก๋แฟนเพจทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ ไปละบ๊ายบาย